วันนี้คุณโอ๊คพานทองแท้ค่ะ พร้อมด้วยภรรยา เป็นตัวแทนครอบครัวไปเยี่ยมคุณทักษิณครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ 27 แล้วนะคะ โดยหลังจากเยี่ยมเสร็จก็มีการออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อค่ะ บอกว่าคุณทักษิณฝากให้กำลังใจอาจารย์เชน ในการสู้ศึกเลือกตั้งปี 69 ช่วงนี้เดี๋ยวเราไปชมคลิปกันค่ะ
ครับ
คุณโอ๊คสวัสดีค่ะคุณโอ๊คค่ะเยี่ยมคุณพ่อเป็นยังไงบ้างคะ
ก็โอเคครับ
ค่ะ
ได้มีการพูดคุยเรื่องอะไรบ้างครับวันนี้
ก็ไม่มีอะไรครับถามถึงหลานๆครับส่วนมากครับ
ถามเรื่องหลานๆสุขภาพความเครียดความดันปกติไหมคะ
ปกติดีทุกอย่างครับ
อืมคุณพ่อวางแผนไว้ไงไหมคุณโอ๊คเพราะว่าปีใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะในเรือนจำจะมีกิจกรรมอะไรไหม
ผมไม่ทราบเลยครับแค่คุยถึงหลานๆนะครับ
อืม ค่ะว่าหลานๆยังไงบ้างใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับ
อืม
คิดถึงหลานๆนะครับ
คิดถึงหลานๆ
ครับ
ตอน
แล้วคุณพ่อได้ฝากอะไรมา
ก็ฝากให้กำลังใจเชนครับแค่นั้น
อ๋อ
ครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะคะคุณโอ๊คขอบคุณค่ะ
วันนี้คุณโอ๊คพานทองแท้นะคะ และภรรยาก็เป็นตัวแทนครอบครัวชินวัตรไปเยี่ยมคุณทักษิณที่เรือนจำกลางคลองเปรมค่ะ โดยคุณโอ๊คให้สัมภาษณ์กับสื่อนะคะว่าสุขภาพของคุณทักษิณโดยรวมอยู่ในเกณฑ์ดี ไม่มีความเครียดแล้วก็ไม่มีปัญหาเรื่องความดันโลหิตค่ะ โดยเนื้อหาที่พูดคุยส่วนใหญ่ก็คุณทักษิณระบุว่าคิดถึงหลานๆแล้วก็สอบถามว่าหลานแต่ละคนเป็นอย่างไรบ้างส่วนเรื่องกิจกรรมภายในเรือนจำช่วงเทศกาลปีใหม่นะคะ คุณโอ๊คบอกว่ายังไม่ทราบรายละเอียดที่ชัดเจนค่ะ แต่ว่านอกจากที่มีการพูดคุยเรื่องประเด็นครอบครัวแล้วนะคะ คุณโอ๊คก็มีการให้สัมภาษณ์ค่ะว่าคุณทักษิณได้ฝากส่งกำลังใจถึงอาจารย์เชน ยศชนันท์วงศ์สวัสดิ์ซึ่งเป็นลูกชายของนายสมชายแล้วก็นางเยาวภาค่ะ แล้วก็ให้กำลังใจในการที่จะเป็นแคนดิเดตนายกพรรคเพื่อไทยในการสู้ศึกเลือกตั้งใหญ่ที่กำลังจะมาถึงค่ะ